กล้วยทอด ร้านในซอยเพิ่งมาซื้อครั้งแรกนะ นี่กล้วยทอด ลองซื้อไปกินดู30จริงๆมีมันด้วยแต่ว่าเขากำลังทอดอยู่ ลอง เขาทอดอยู่ตรงนี้ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ขายปกติขายกี่โมงอะพี่กล้วย ปกติขายประมาณ10 โมงเหรอ่ะกี่โมงครับ อ๋อแล้วแต่วันครับพี่เขาขายหลายอย่างมีอาหารตามสั่งมีต้มเลือดหมูด้วยแล้วก็มีกล้วยด้วย ไปลองกินกัน ไป ก็ว่าอยู่ทำไมตอนแรกไม่มีกล้วยนะเขาเพิ่งจะเอาออกมาวางพอดีเลยเดี๋ยวไปลองกินกันดู30 บาท โอเคครับผมถึงห้องแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านี่มาดูที่30 บาทได้เยอะไหมจริงๆเขาบอกว่ามีมันเกือบไม่ได้กินแล้วเพราะว่า เขาไม่ได้ขายเป็นเวลาเพราะเขาขายหลายอย่างตรงร้านนี้เนาะ เทใส่จาน ดูน่ากินนะดูกรอบมากเลยเพื่อนๆซื้อครั้งแรกเลยนะ อยู่ในซอยจรัญ 37ตอนแรกมีป้าร้านประจำอยู่ที่ขายเขาไปไหนไม่รู้หายไปแล้วอ่ะเราก็เลยมีเฮ้ยร้านนี้ดูน่ากินดีนะโอเคฮะสลับกล้องหน้าแล้วก็ไปชิมกันครับผม สวัสดีครับมาชิมกันเลย30 บาทก็ถือว่าเยอะนะตอนแรกจะซื้อ20แล้วแต่เขาเปิดราคามาขาย30 40ก็เลยลอง30ลองแป้งดูก่อนนะ กรอบมาก ต้องชิมแป้ง กรอบมาก กล้วยมา หลายชิ้นอยู่อ่ะ นี่ฮะ นี่ฮะ มา ร้อนๆครับ มันขึ้นจากกระทะเลย มันจะมีเด็กอยากชิมด้วย ถือว่า กรอบ
หัวระวังหัวระวังหัว
ถือว่ากรอบมาก กล้วยก็ พอดีพอดีนะ แล้วทำไมกูกินแป้งก่อนทำไมไม่กินกล้วยก่อนวะงง เอาใหม่เดี๋ยวประมวลผลใหม่แป๊บนึง มีเด็กอยากรีวิวด้วยเอาใหม่เมื่อกี้เสือกกินแป้งเข้าไปไงมันก็เลยได้รสชาติแป้งก่อนเอาแบบอากาศใหม่ ออกเค็มๆนิดนึงเค็มนิดๆแต่ก็อร่อยนะถ้าคนชอบเค็มมันแบบ feel มันไม่เหมือนแบบบางร้านกล้วยทอดมันจะออกหวานๆใช่ไหมอันนี้ออกเค็มๆแล้วก็ ออกหวานแล้วก็กรอบ หรือว่าอร่อยนะ จะเป็นเหมือนกล้วยทอดสมัยใหม่อ่ะ มีงาด้วยนะเนี่ยมีงาด้วย เป็นเพราะว่าเป็นช้างมีงา <laughs> ให้เมียชิมดูเขาต่อนะสองให้ผ่าน ไปซื้อกินอีกได้ถือว่าโอเคเขาให้เยอะด้วยนะ30นะแฟนชิมดู อ้วนจะลองชิมไหมอ้วนไม่เคยกินกล้วยเลย กินได้เปล่าครั้งแรกอ่ะ ร้อนเปล่าหันหน้ามาดิอร่อยไหม หันหน้ามาดิบอกผลลัพธ์ <laughs> กินเสร็จถึงก็วิ่งไปทางนู้นเลย อร่อยไหม อร่อยไอ้ไก่ปะ ไอ้ไก่ปะ เนี่ยไอ้ยะไอ้ยะ
ค่ะ
ใครนะให้แฟนเราชิมโอ้ดูตัวเล็กนะ พอบอกรสชาติแต่มันกรอบดีนะแป้งมันดูเหมือนกล้วยสมัยใหม่อ่ะไม่เหมือนกล้วยร้านป้าที่เคยกิน
อืม
ไหมเหมือนแบบ feel มันออกเค็มๆไหม
นิดหน่อย
ออกเค็มนิดเดียวไม่ได้เค็มมากแต่มันแบบเค็มปลายๆนิดนึง
ใช่ก็โอเคนะเฮ้ย
ไม่ได้ออกหวานมากเนาะเป็นกล้วยออกแบบกล้วยสมัยใหม่เหมือนแบบ
ไหนอ่ะ
feel คล้ายๆแบบ คล้ายๆมันฝรั่งอ่ะนะ
อืม ดูหน้าตามันเนี่ยมันไม่เหมือนแบบ
feel ไม่เหมือนกล้วยแบบ
ใช่
สีแบบเขาทอดแบบนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวค่อยลองมันดูแล้วเขาเหมือนว่าใช้กล้วยแบบ กึ่งๆแบบจะสุกแล้วเหมือนกัน
อืม
ใช่ป่ะมันออกเป็นไงโอเคไหม
ใช่ ได้อยู่โอเคโอเค
ได้ไหม กินได้อยู่เนาะ
กินได้
ไม่มีแล้วอ่ะร้านในซอยเพิ่งจะมาเปิดใหม่ ไปนะครับสบายๆสไตล์เราบ๊ายบาย
อร่อยดิ
อีกชิ้นหนึ่งมันออกเค็มๆดีนะเพื่อนๆ ก็หลายชิ้นอยู่นะ30อ่ะ บางร้านนะโห20 บาทมีอยู่4ชิ้นเองชิ้นละ5นะบางชิ้นตกชิ้นละ5นะ อ้าวถ่ายวิดีโอ